เดี๋ยวดูซิรถไฟมาทางไหน มาทางไหนนะ
จอดด้วย
รถไฟมาทางไหน
ทางนี้
ชี้ให้ดูซิทางไหน
นี่
โอ้ยวันนี้ได้ดูรถไฟไหนเอ่ยรถไฟ ไหนวะ
เกือบมา
ยังไม่เห็นมาเลย รถไฟมาทางนี้ มาทางไหนนะ
มาทางนี้
ไหนชี้ มาทางไหน เราเต้รถไฟมาทางไหน
นี่
มายังมายัง อืมช้าจริงๆเลยรถไฟเนี่ย
ไหน
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย
โผล่หัวรถไฟหัวโผล่มาแล้ว
โอเค รถไฟนี่ช้าจริงๆ
อะไรนะลาเต้
รถไฟนี่ช้าจริงๆ
ไหนรถไฟไหนช้า นี่ไงมาแล้วรถไฟกำลังจะไปแล้ว โอ้ยคนกำลังลงรถไฟ รถไฟ รถไฟดังยังไงนะ
ปูน ปูนปูน ฝันไปเถอะ
อะไรนะ
ฝันไปเถอะ
ไปแล้ว เดี๋ยวดูที่กรถไฟขึ้นนะ
จบ
ไปแล้ว